สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่าย ประจำวันที่ 28 พฤษภาคมปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP เช้าตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 0 กับ 3 8 0 8 1 8 3 8 4 8 6 8 9 นะ 1 0 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 9 นะคะ ไล่ให้ถึง 9 เด้อ จับคู่ก็ 8 1 1 8 0 3 3 0 1 3 3 1 0 8 8 0 เนาะ 8 1 5 0 3 3 3 1 4 แล้วก็ 3 8 1 นะคะ จับคู่ก็ 8 1 1 8 0 3 3 0 เด้อจับคู่ไขว้เอานะ ระวังมันจะมีเบิ้ลเด้อ 1 1 3 3 5 5 ต่อไป VIP บ่าย 6 กับ 9 0 กับ 3 6 0 6 2 6 3 6 9 3 0 3 2 3 6 3 9 9 3 6 3 9 2 2 6 0 แล้วก็ 0 6 9 จับคู่ก็ 6 9 9 6 3 0 0 3 3 9 9 3 6 0 0 6 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะ อย่าลืมจับคู่ลุ้นด้วยกันเนื้อ8 กับ 1 6 กับ 9 เพราะว่า 0 กับ 3 มาเหมือนกันนะคะ 360 ก็ได้นะ 693 ก็ได้ 390 ก็ได้เนาะหรือจะ083 จับคู่ลุ้นเอาก็แล้วกันนะ เลข4ตัวกับ4ตัวนี้แหละนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ